สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับผม
โอ้อยู่อยู่อยู่
พามาเบิ่งพรานใหญ่เพิ่นใส่เบ็ดครับผม ใส่ไว้แต่เมื่อคืนแล้วครับ เบ็ดปลาไหลเพิ่นว่า ถึกบ่ ใส่ล่ะ เพิ่งไม้เด้อไม้ลับ ใส่ไปใส่เบ็ด
หยบอยู่หยบอยู่ ดึงอยู่
โอ้เขียนได้ปะนี่ยังวะ
โอ้
ใส่
หยบอยู่หยบอยู่หยบ โอ้ปลาไหลเหรอ
ไปฮื้ออีหยัง
พอละพอเห็นตัวละอู้ไง งาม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  โอ้โอ้ขาดแล้วเนาะ
อยู่บ่ล่ะ
อยู่อยู่ เห็นตัวแล้ว
เห็นตัวแล้วเพิ่นว่า
ดึงเขาหูมาเขียนเนี่ย
โอ้ขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวตัวกล่องนะ
โอ้
ตัวกล่องมันได้ไหมเนี่ยโอ
โอ้้หากินส่ำนี้บ่ สวยครับสวย
ใส่สวยใส่สวย ตัวของ
ครับหนึ่งแต้มครับ
โอ้นี่ละมันเป็นเขาหูสิละ
เบิ่ง
นี่
มือเนี่ยบอกไว้มันเอาไปกินเลย
ขาดบ่
รุด
โอ้หลังนี้หลุดขาดเพิ่นวะ เบิ่งต่อครับยามต่อ ถือบ่ นี่ใส่ไว้แต่เมื่อคืนแล้วครับ โอ้อันนี้ก็หลุด ให้เบิ่ง หลุด เมื่อคืนเพิ่นก็ได้ไปสองแต้มครับ บักใหญ่ครับ รอบเช้า ได้แต้มหนึ่งแล้วแต่ว่าเบ็ดยังบ่ทันเบิดเด้ ใส่ไว้จักหลังบ่นี่พอ10หลังบ่
หาหลังครับ
หาหลัง
15 15
15
ครับผม
โอ้นี่เบ็ดเพิ่นนี่ แม่มันนี่ ถ้าคุณบ่ถือเลยบ่ครับ
ดีครับ ประมาณจะกิโลเนี่ยครับ
ทั้งคุณน่ะ
ครับผม
โอ้ อยู่บ่
ความหายเลย
อยู่
ความหายอีก
มันจะอยู่นะความหายสิ
ถือที่นะ
ไปเบิ่งทางคุณครับ ความหายเพิ่นว่า โอ้หายอีดี นี่นะครับเพิ่นมาหยอดจังซี่นะครับหยอดน้ำ ข้างให้หน้าครับ
เห็นบ่ล่ะครับ
เห็นอยู่ เห็นอยู่
เบ็ดปอมบ่เพิ่น
เบ็ดป้อม
เบ็ดปอมเพิ่นว่า เฮ้ย เขาท่าขนาดของเพิ่น
โอ้โห
บ่
ดึงกับ
มันคุยกัน มั้ง
ต้องอยู่กันผมนะ ต้องหาพี่
อยู่ๆเพิ่นว่าครับพี่น้องโอ้ยกว่าสิได้
โอ้ใส่งามใส่งาม
งามอีกแล้ว เบิ่งเบิ่งจังได โอ้ ถึงสีบ่พลาดเพิ่นว่า บ่มีขาดเลยแม่งติดจนตายบ่มึง สวยๆอีกแล้ว สุดยอด บอกจังไดบาดเนี่ย
มันบ่ได้เนี่ย
8 โมงแล้ว โอ้เบิ่งเบิ่งครับ ตัวปลาไหล คักแน่สวยๆครับ ไปรุ่นกันต่อครับผม เอาไปเก็บก่อน ครับเบิ่งบรรยากาศครับ ไม้รับคือเก่าครับผม ว้ายบรรยากาศยามมื้อเช้า ไปรุ่นกันต่อครับ หลังนี้เพิ่นว่าคือสิถือว่าซั่นหลังสุดท้ายแล้วบ่เนี่ย
ใช่แล้ว
หลังสุดท้ายมันว่าดึงเข้าป่าไปพุ่น
อยู่ เป็นตัวแล้ว
จูอีกแล้ว
เล่นตายตัวนี้
ผม
โอ้ มันงูบ่หัวหน้า
<laughs>
<coughs> คือลากเข้าป่าจั่งซั่น
จับตัวได้แล้ว
เห็นบ่เนี่ย
ตัวแล้วตัวแล้ว
นอกบ่ บ่นอกเด้อบ่นอกบ่นอก ไหลบ่
เป็นตัวเลย
เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว นี่
สวยสวย
โอ้บ่ทันตายเด้ว่ามันตายเพิ่นว่า ใส่พัดตัวเนี่ย เพิ่นมีน้องโอ้ตัวงามตัวสวยแท้ๆ อื้อ เนี่ย แจ๋วแจ๋ว
สวยงามสวยงาม
ครับหลังบ้านครับได้ซ้ำนี่ ใส่เบิ่งเนี่ย แต้มสามแต้ม
พูดตั้งแต่
<coughs> เดี๋ยวไปส่งงานข้างเทิงครับ เบิ่งผลงานครับ อันนี้ ไม้รับครับ อันนี้เพิ่นใส่ทางอื่นมาครับ ปาด ยอดปลาดุก ปาด สวยครับ <coughs> หมานของเพิ่นอยู่ครับ พอได้แก่อยู่ได้นี่
มันเกี่ยอยู่ครับ
พอได้แก่พอได้แก่ นี่ล่ะวิธีของเพิ่นครับหมานไผหมานมันเด้อพี่น้อง ปลาเขาเราถ่ายครับขออนุญาตส่งงานสำนีครับผม <laughs> เจ้าของ <laughs> ของเจ้าของนะครับของเพิ่นครับ สวัสดีครับ